เบิ่งแมวพี่น้อง แมวอยู่ข้างกลางสวนดอกไม้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ ตัวนี้ชื่อซอมบี้พี่น้องเอ้ย แมวชื่อบักซอมบี้ โอ้ตัวนั้นชื่อนมเย็น ตัวนั้นชื่ออีอ้วนแล้วก็อีแอ แล้วก็บักกาแฟพี่น้อง พูด โอ้เพิ่นขวัดเพิ่นคุยหยัง พอ ข้างกลางป่าดอกไม้พี่น้องเอ้ยสวนดอกไม้ บ่แม่นเป็นสวนดอกไม้ดอกพี่น้องเอ้ย มัน อยู่ใน บ่แม่นสวนดอกไม้ดอกพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในห้านนี่แหละ มันเกิดเองนะพี่น้องเกิดธรรมชาติ บ่ได้ตัดหญ้าตัดบ่ได้ตัดมันออกโอ้บ่ว่าเห็นบ่พี่น้อง แมวกับเพิ่นก็คักเลยได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ทัดมาเพิ่นก็ย่างมาตามบ่ทัด นี่พี่น้องเห็นบ่ สบีสบี สบีสบีสบี เห็นบ่พี่น้อง น่าฮักบ่พี่น้อง ซื้อบักซอบบี้ เบิ่งพี่น้อง มันย่างมาตามบ่ทัด โกโก้โกโก้ โกโก้โกโก้โกโก้ แมวโกโก้บ่เห็นพี่น้องจักไปทางใด มันย่างตามบ่ทัดมาพี่น้องเอ้ย โอ้ วิ่งมาเลยพี่น้องแล่นมาเลย บ่ทัดย่างมาเล่นนี่มันก็ย่างมานำ เบิ่ง บักซอบบี้กับอีน้ำเย็น นะพากันนอนเลยพี่น้อง มักนอนตัวพี่น้องมาอยู่แบบนี้มันสะอาดดีอ่ะเห็นบ่ พากันนอนเล่น พุ่น อีตุ้ยบ่มาอยู่พุ่นพี่น้องอีตุ้ยแมวสามสีแมวสามกษัตริย์ บ่มานำหมู่ สบีสบี อีแอนี่พี่น้องเฮาก็ได้ลูก ลูกเพิ่นมีสามโต กดกาแฟ กาแฟ กาแฟเอ้ย ลองเด้อ ลองลองลอง บ่าวทัดสิเอื้อนมันมาพี่น้องโหแมวอยู่โห ชบีชบีชบีมาเร็ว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 แล่นมาเลยพี่น้องโหแล่นมาเรื่อยๆเลยโหพี่น้องโหโอ้โหแล่นมาไวเป็นไว